สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ หมอปลาพูดแล้ว เรื่องลุงพล อุ๊บวิริยะ กรณีอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง ที่ก่อนหน้านี้มีความสนิทสนมกับครอบครัวของลุงพล แต่ช่วงหลังกลับห่างหัน มีการโพสต์ข้อความและไลฟ์เฟซบุ๊กประกาศไม่ขอร่วมงานนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เนื่องจากมีความไม่สบายใจของทั้งสองฝ่าย อีกทั้งมีเฟซบุ๊กที่ระบุถึงกระแสที่หมอปลามีการเตือนลุงพลเรื่องการเปิดรับบริจาค ห่วงว่าเปิดบัญชีรับเงินแล้ว อาจจะเกิดปัญหาตามมาภายหลังหรือไม่ ทั้งนี้อุ๊บวิริยะยังได้โพสต์ข้อความระบุว่าเสพข่าวอย่างมีสติ เพราะคนพูดอยู่ตรงนี้ อันไหนพูดจริง อันไหนข่าวปลอม แยกแยะให้ออกนะครับ ล่าสุดวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 นายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสี เปิดเผยว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตนยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากให้มีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่าย โดยในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 ตนได้นัดหมายให้ลุงพลและป้าแตน เดินทางมาเจอตนที่บ้านในจังหวัดเพชรบุรี เพื่อพูดคุยและสอบถามในฐานะคนกลาง โดยอยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยดี ไม่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องแคลงใจ และตนต้องการที่จะถามโดยตรงจากตัวลุงพลว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขณะที่ฝ่ายของพี่อุ๊บตนจะขอพูดคุยหลังจากทราบข้อเท็จจริงจากลุงพลก่อน แต่เชื่อว่าพี่อุ๊บเป็นคนจิตใจดี ยอมรับฟังเสมอ ทั้งนี้เรื่องที่เกิดขึ้น หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยอมขอโทษก่อน เรื่องก็คงไม่บานปลาย คำว่าขอโทษ คำเดียวพูดแล้ว มันจะตายหรือไง แม้ว่าพี่อุ๊บและลุงพล อาจจะมีปัญหากันแต่ส่วนตัวในฐานะทีมที่อยู่กับลุงพลมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็คงทำหน้าที่และช่วยเหลือในมุมกฎหมาย ช่วยเหลือในมุมที่จะช่วยได้ แต่หากจะเป็นตัวกลางก็คงไม่ใช่หน้าที่ ส่วนความคืบหน้าของคดีในวันที่ 8 ธันวาคม 2563 ตนจะเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อไปติดตามความคืบหน้ากรณีคลิปเสียง โดยที่ผ่านมาหลังจากที่ยื่นหลักฐานฉบับดังกล่าวให้ตำรวจแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้าทางคดีหรือไม่มีการเรียกสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องดังนั้นจึงเตรียมที่จะเดินทางไปเพื่อติดตามความคืบหน้า แต่ถ้าผู้การจังหวัดมุกดาหารไม่มีความชัดเจนตนก็เตรียมที่จะยื่นเรื่องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไป นางนรินทร์เงินนามหรือป้าถอนกล่าวว่า เป็นสิ่งที่ดีที่มีการรับบริจาคเนื่องจากหากบรรลุเป้าหมายจะทำให้มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น โดยจะมีกระแสดราม่าหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับแฟนคลับของลุงพลซึ่งตนไม่ได้คุยกับแฟนคลับลุงพลป้าแตนเป็นการส่วนตัว จึงไม่ทราบว่าดราม่าหรือไม่ ทั้งนี้การที่มีคนมาเยี่ยมลุงพล ทำให้ชาวบ้านหลายคนมีรายได้มากขึ้น จากการขายเสื้อผ้าแต่ตนนั้นขายส้มตำอาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างตนคงจะช่วยบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา นางจำรองแดนกาไสหรือยายรองกล่าวว่า ตนมองว่าเปิดรับบริจาคของลุงพลเป็นเรื่องส่วนตัว หากลุงพลพิจารณาแล้วว่าดีตนก็เห็นดีด้วยซึ่งตนคิดว่า คนทำความดีคงจะไม่มีอะไรมากั้นขวางได้ แม้แต่กระแสดราม่าโดยตนเชื่อว่าแฟนคลับจะเข้าใจ ส่วนตนนั้น มีหลานที่อายุ6 เดือนต้องมีภาระต้องใช้จ่าย ตนคงจะช่วยบริจาคได้ตามกำลังขึ้นอยู่กับรายได้ร้านส้มตำหากแฟนคลับลุงพล มาแวะเยี่ยมเหมือนแต่ก่อน ตนก็พอจะอยู่ได้ แล้วก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ข่าวออกสื่อหลักทั่วไปแล้ว อ่านให้จบก่อนเม้นและไม่บั่นทอนกันนะคะ สังเกตไหมทุกการจากลา บอกลา เลิกลาของพวกดารา ก็ใช้มักคำว่าจบกันด้วยดี เพื่อให้ดูดีทั้งที่ความจริง ถ้าอะไรมันดีก็คงไม่จาก และต่อให้จากแบบปราณีประนอมเท่าไหร่ แต่ความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนเดิม งานนี้พี่อุ๊บไม่ได้ และก็มีแต่เสีย ก็มีส่วนน่าเห็นใจ คนในวงการก็จะนินทา และซ้ำเติม ตามประสาว่าเล่น จะปั้นเด็กใหม่แต่มีปัญหา คนนอกวงการก็ด่าว่า ว่าแล้วมาเกาะลุงก็อย่างนี้แหละ พวกหวังผล พวก FC ลุงพล ก็อันฟอน เลิกติดตาม ตามทึ่ง ตามด่า ตามวัดที่เขาไปทำบุญ คุณเคยเห็นคุณอ้ำหรือดาราคนไหน ออกมาด่าพี่อุ๊บไหม เขาแค่นินทา มันก็ไม่ดัง เพราะถ้าพูด FC ก็ยิ่งจะขยี้เขา ให้จมดิน นี่คือสิ่งที่ดาราต้องคุม FC ให้อยู่ เพราะมันเผลอบูลลี่คนอื่นได้ ผลประโยชน์ที่ได้ไปไม่เท่ากับกินเปอร์เซ็นต์ ค่าหัวอ้ำหรอก 1. ไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัว ไม่มีเปอร์เซ็นต์ เป็นทางการ 2. ต้องหารายได้ทางอื่น มาเลี้ยงน้ำย่อย ชิ้นเล็กชิ้นน้อย เอาเอง เช่น ต่อรองค่าจัดงาน ค่าเช่าพื้นที่ ค่าสปอนเซอร์ ในส่วนการจัดการทั่วไปที่ไม่ใช่ตัวดารา ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากนะ เมคอัพ costume ปีหนึ่งเป็นหมื่นๆ ค่าเช่าพื้นที่ที่ห้างเป็นแสนๆ ดารารับเชิญอีก ค่ารถก็คนละ 3,000 ค่าพรมหลายหมื่น เวทีแสงสี เครื่องเสียงต้องหาจากตรงไหน ที่ไม่ใช่ตัวดารา อีกทั้งต้องวิ่งวางแผน bid งาน เสนองานหางาน present วิ่งเต้นไปมาเหนื่อยนะคะ เคยทำมาหมดแล้วพวกนี้ สรุปจากรายได้จากค่าหัว จากดาราดังๆจะง่ายสุด ไม่ลำบากผู้จัดการ คนหาจัดหางาน คนดูแลศิลปิน ถ้าจะด่าเขาแบบเบาได้ก็เบาเถอะ เขาก็คนอายุมากแล้วคนหนึ่ง ที่ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงแมวเยอะๆ เขาก็แค่คนอารมณ์ดีๆ ขี้บ่น ขี้งอนคนหนึ่ง อย่าไปขยี้อะไรเขา จนไม่มีที่ยืนเลยค่ะ เขาก็เคยทำให้เรายิ้มได้ ทำให้คนในวงการมีชื่อเสียงมา และที่สำคัญเขาไม่ได้ฆ่าใครตาย เขาก็คนเหมือนกัน ส่วนที่ดีเขาก็มีอยู่ รักและไม่ได้มองแค่ส่วนนั้นก็โอเคค่ะ ไม่ได้เกลียดชังใคร แต่ไม่อยากให้ใครเครียดชังกัน และไม่ซ้ำเติมกันดีที่สุด ผ่านมาแล้วผ่านไป เก็บไว้แค่ความทรงจำที่ดีๆ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่าสงสารคุณอุ๊บแกเนาะ เสียหายในหลายส่วนเลย งานในวงการก็เสียชื่อ เสียค่าปรับอะไรอีกหลายส่วน ที่อาจเกิดขึ้นได้ จริงค่ะ จะซ้ำเติมเขาไปถึงไหน ส่วนดีก็มีเยอะแยะ ปากแกก็อย่างนั้นแหละ แต่แกถ้ารักใครก็รักจริง พอได้แล้วหยุดเลย เห็นด้วยมากๆค่ะ ต่างคนก็ต่างไม่บั่นทอน แล้วเดินตามทางของตัวเอง ดีที่สุดค่ะ เว้นทางให้คนอื่นเดินบ้าง ทุกคนก็มีข้อดีและข้อเสียในการทำงาน ด้วยกัน ถ้าใครไม่ได้อยู่ในเนื้อหาของงานนั้นๆ ทางที่ดีก็แค่รับฟัง และคิดดังๆในใจก็พอค่ะ ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะตามจิกดักกัน ส่วนตัวเป็นกำลังใจให้พี่อุ๊บค่ะ สำหรับคนทำงานแล้วเหนื่อย มันไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะ แต่ต้องเจอเรื่องกระทบจิตใจมันก็มีหน่อย มีบ่นธรรมดา โดนแบนแบ็คลิสต์งานในวงการอีก เพราะต้องยกเลิกเขา ไหนจะค่าปรับอีก เห็นใจแกค่ะ ควรคิดถึงภาพเก่าๆบ้าง เราเคยเตือนมาแล้ว ตั้งแต่แรกแล้ว จนแฟนคลับลุงและป้ามาด่า ก็เลยเลิกยุ่ง พูดถูกต้องครับเห็นด้วย อย่างยิ่งผมถึงไม่ออกแสดงความคิดเห็นไง FC ลุงบางคนก็แรงมาก ขุดมาด่าผมไม่ชอบส่วนนั้น แต่ไม่เม้นไม่พูด เพราะไม่อยากทะเลาะด้วย เพราะจุดมุ่งหมายที่เข้าไปทุกกลุ่ม เพราะอยากจะรู้ ว่าใครทำร้ายน้อง แต่เข้ามาทุกกลุ่มทุกเพจ ผมรักแอด มากที่สุด เพราะแอดสุภาพใช้คำพูดที่นุ่มนวล ไม่บั่นทอน ไม่แขวนใครอีกหลายๆคน หลายๆอย่าง ดีใจที่อยู่ในเพจแอดครับ รักแอดครับ